ครับวันนี้เราก็จะมาเก็บกุ้ยช่ายกันนะครับ เพื่อที่จะเอามาเตรียมทำไส้เอาไว้ทำกุ้ยช่ายกันนะครับ มาก็ขั้นตอนนะครับ ก็ไม่อะไรมากเลยเอากะละมังมาใส่กุ้ยช่ายกับกรรไกรแค่นั้นเองนะครับ ก็นี้กุ้ยช่ายที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ผมก็เวลาตัดเนี่ยเราก็รวบกุ้ยช่ายที่เราต้องการเลยนะครับ รวบปุ๊บ แล้วเวลาตัดเนี่ยเราก็ ไม่จำเป็นต้องตัดทั้งหมด หรือถอนรากมันขึ้นมานะครับ เพราะว่าต้นกุ้ยช่ายเนี่ยถ้าเราตัดไปแล้วเนี่ยแล้วเราทิ้งเอาไว้นะครับ ต้นเขาก็จะ งอกขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะไอตัวต้นกุ้ยช่ายเนี่ยมีอายุประมาณ 5 ปีได้เลยนะครับ พอเราตัดไปใช้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ทิ้งเขาเอาไว้เขาก็จะงอกขึ้นมาให้เราตัดกินได้ใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับกุ้ยช่ายนะครับ ก็มาดูนะครับก็รวบนะครับ แล้วก็ตัดให้เหลือขึ้นมาสักประมาณ2นิ้วนะครับ เพราะว่าที่ตัดเหลือ2นิ้วรอบนี้เพราะว่าเราต้องการจะเติมดินลงไปในบ่อที่เราปลูกกุ้ยช่ายด้วยนะครับ ก็ตัดขึ้นมานะครับแล้วก็เอาใส่กระมังเราไว้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ตัดไปเรื่อยๆเลย กันเลยนะครับ เอาหญ้าออกเอาอะไรออกแล้วเราก็ ตัดนี่นะครับ มีหญ้าติดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกทิ้งทีหลังนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับเราก็เป็นการปลูกกุ้ยช่ายโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ เนี่ยจะสังเกตได้ว่ายังมีศัตรูพืชนะครับ ก็คือเจ้าพวกหอยทากพวกนี้นะครับ มาคอยกิน ต้นไม้ของเรากินผักของเรานะครับ แล้วก็ อยู่ร่วมกันครับ ก็แบ่งปันกันไป โยนทิ้งไปให้ไปกินอันอื่น กินหญ้ากินอะไรบ้างนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวเก็บกุ้ยช่ายให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนที่เอามาทำครับโอ้ยนี่นะครับก็เป็นกุ้ยช่ายเราตัดได้มาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพักกุ้ยช่ายเอาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ แล้วอย่างที่บอกตอนต้นคลิปนะครับ ว่าเดี๋ยว เราจะเติมอาหารให้กับตัวกุ้ยช่ายนะครับ โดย โอเค นะครับ วางไว้ปุ๊บเสร็จเรียบร้อยพอวาง นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะนี่ครับ เอาขุยมะพร้าวครับเติมลงมาในบ่อครับแล้วก็โกยลงไปอย่างนี้ก่อนเลยครับ นะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บนะครับโกยใส่ตรงกลางไว้ก่อน แล้วเราค่อย ใช้มือเนี่ยแหละครับ เกลี่ยไปให้ทั่วนะครับ เกลี่ยไปให้ทั่ว ทีนี้มันจะทับต้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพวกนี้เขาจะขึ้นหาแสงเองนะเขาก็จะทะลุขึ้นมาเหนือกาบมะพร้าวของเรานะครับ เรา ใส่เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้กาบมะพร้าวเนี่ย ไม่ได้ใส่แค่กาบมะพร้าวนะครับ หลังจากกาบมะพร้าวเสร็จแล้วเนี่ย เราจะ ใส่ดินเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ แต่เหตุผลที่ใส่กาบมะพร้าวก่อน ก็ไม่ใช่อะไรครับ ใส่ดินเยอะแล้วมันเปลือง ใส่ดินเยอะแล้วมันเปลืองนะครับ มีเท่านี้เองนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ขั้นต่อไปอย่างที่บอกนะครับเราก็จะ เติมดินลงไปนะครับ สำหรับคนที่ ชำนาญเชี่ยวชาญก็จะใช้วิธี ดึงเส้นปื๊ดเดียวก็จะออกนะครับแต่อันนี้ ดินค่อนข้างจะเก่าแล้วเนาะ ถุงค่อนข้างเปื่อยแล้วผมก็ ไม่เชี่ยวชาญในการดึงได้ด้วยนะครับก็ใช้ตัดเอา ครับเราก็ โรยดินลงไปเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะใส่สักบ่อละถุงนะครับก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะเราใส่ กาบมะพร้าวลงไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมใส่ลงไปตรงกลางแล้วก็ ค่อยเกลี่ยให้ทั่ววงบ่อของเรา นะครับเท่านี้ก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับการที่เราจัดการกับกุ้ยช่ายนะครับเดี๋ยวผมขอตัวทำให้เสร็จครบทุกบ่อแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกุ้ยช่ายต่อกัน ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เอากุ้ยช่ายที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับมา ชั่งให้ได้500กรัมนะครับอันนี้ก็น้ำหนักที่เราชั่งอันนี้ไม่รวม น้ำหนักกะละมังครับเราทำการแทที่เครื่องชั่งเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เป็น กุ้ยช่ายหนัก500กรัมนะครับ ครับก็จากผักตรงนั้นใช่ไหมครับเราก็เอามาหั่นนะครับวิธีการหั่นเนี่ยอาจจะหั่นครึ่งก่อนแล้วก็จับทบเลยนะครับแล้วก็หั่นประมาณ1เซนนะครับโดยประมาณนะครับประมาณเอานะครับเราไม่ต้อง เป๊ะๆอะไรขนาดนั้นนะครับก็เนี่ยหั่นไปเรื่อยๆเลยครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าตาของกุ้ยช่ายที่เราหั่นรอเอาไว้นะครับ500กรัมอย่างที่เราชั่งเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม ครับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงตัวกุ้ยช่ายที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เบกกิ้งโซดานะครับ1ช้อนชาที่เราใส่เบกกิ้งโซดาเนี่ยก็เพราะว่าจะช่วยให้ตัวกุ้ยช่ายเนี่ยยังเขียวอยู่เวลาโดนความร้อนนะครับมันก็จะทำให้เรามันน่าทานมากขึ้นนะครับการตวงเนี่ยเราก็ใช้1ช้อนชาแบบแฟลตนะครับไม่ต้องกดลงไปหรือว่าใส่จนพูนครับแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับเบกกิ้งโซดา1ช้อนชานะครับต่อไปอันที่2นะครับเราก็จะใส่เกลือนะครับ เกลือป่นเนี่ยใส่1ช้อนชาเท่ากับเบกกิ้งโซดานะครับแล้วก็นี่ใส่ลงไปเลย นะครับนี่ให้มันแฟลต แบบนี้นะครับไม่เต็มใส่หน่อยนี่นะครับให้มันแฟลตแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับเกลือนะครับ1ช้อนชา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ใส่ ตัวน้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายนี่เราก็จะ ใช้1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะก็ นี่เลยครับ 1 tablespoon นะครับ1ช้อนโต๊ะ นะครับเหมือนกันครับการตวงเนี่ยเขาตวงมาให้แล้วเราก็ ใส่ลงไปแบบแฟลตนะครับไม่ต้องให้มันพูนขึ้นมานะครับใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จังหวะนี้เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมกันนะครับเราจะเอากระเทียมเจียวไปใช้โรยหน้าด้วยแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมันที่มีกลิ่นกระเทียมเนี่ยไปใช้ต่อด้วยนะครับไป นี่นะครับก็กระเทียมการเจียวกระเทียมเราก็ใช้ไฟเบาๆนะครับก็ค่อยๆเจียวกระเทียมให้มัน หอมเหลืองนะครับไฟอย่าใช้แรงมากถ้าใช้ไฟแรงมากเนี่ยมันก็จะไหม้นะครับแล้วอาจจะขมได้นะครับนี่ครับก็ เจียวไปครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจียวนะครับเมื่อกี้เราใส่ไปแล้ว1ช้อนโต๊ะนี่เดี๋ยวเราก็จะมาใส่อีก1ช้อนโต๊ะนะครับก็ราดลงไปเลยนะครับตัวน้ำมันเนี่ยอย่าให้มันร้อนมากครับเดี๋ยวผักจะสุกซะก่อนพอราดเราเสร็จแล้วปุ๊บ มือของเราเนี่ยเราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการคลุกเลยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับก็พยายามบี้บี้นิดนึงนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพวก น้ำตาลหรือเกลือเนี่ยยังจะเป็นเกล็ดติดอยู่ตามซอกใบต่างๆนะครับก็ นี่ครับ คลุกลงไปนะครับ คือจริงๆเราจะใช้ทัพพีหรือช้อนส้อมมาคลุกก็ได้นะครับแต่คือเราจะ ไม่ได้สัมผัสของ เกล็ดน้ำตาลและเกลือนะครับเราก็จะไม่รู้ว่ามันละลายไปแล้วหรือยังนะครับอันนี้เราก็ นะครับคลุกให้มัน ทั่วนะครับ แล้วก็มีทริคนิดนึงนะครับตอนที่เราเอาตัวกุ้ยช่ายมาหั่นเนี่ยมันต้องทำให้กุ้ยช่ายเนี่ยแห้งพอประมาณนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวน้ำที่เราล้างกุ้ยช่ายตอนแรกเนี่ยมันจะทำให้ตัว ขนมกุ้ยช่ายของเราบูดนะครับ พูดไปพูดมาก็งงเองนะครับเอากุ้ยช่ายมาทำกุ้ยช่ายนะครับมันเป็นกุ้ยช่ายอยู่แล้วจะมาทำกุ้ยช่ายทำไมให้มันงงครับเอาเป็นว่าเอาต้นกุ้ยช่ายนะครับที่มันเป็นผักเนี่ยมาทำขนมกุ้ยช่าย ซึ่งมันเป็นแป้งห่อกุ้ยช่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ยิ่งพูดยิ่งงงนะครับแล้วก็คลุกกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวตอนนี้ที่มือผมเนี่ยสัมผัสได้แล้วว่าตัวเกล็ดเนี่ยก็เริ่มหายไปแล้วนะครับเริ่มละลาย ละเอียดไปกับตัว กุ้ยช่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของกุ้ยช่ายที่เราเตรียมทำเป็นไส้นะครับ นะครับตอนนี้เราก็เอาแป้งนะครับมาตั้งเตานะครับโดยใช้ไฟอ่อนนะครับ นี่นะครับพอเราคนไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเริ่มจับตัวกันกลายเป็นก้อนนะครับจังหวะนี้เราก็ต้องคนไม่ให้มันติดกระทะนะครับเนี่ยครับพอเริ่มมาเป็นก้อนก็จะเริ่มมาเร็วมากเลยนะครับเนี่ยครับตอนนี้เริ่มหนืดแบบ
2,000 years later.
ก้อนแล้วนะครับจากที่เป็นต้องขออภัยสำหรับเสียงนะครับเนื่องจากมัน มีแรงต้านผม เยอะมากนะครับนี่นะครับเริ่มเป็นก้อนแล้วครับ นี่ครับเหนียวหนึบ หนึบหนึบจริงๆนะครับทุกคน นี่นะครับแล้วคนไปครับ คน นะครับเราก็คนไปเรื่อยนะครับคนจะรู้สึกว่าแป้งมันใสนะครับ คนเข้าไปครับ มือก็เปลี่ยนข้างครับถือว่าเล่นเวทครับ นี่นะครับท่านผู้ชม มานะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มห่อกันนะครับก็เอาแป้งใส่ฝ่ามือเราไว้อุ้มๆนิดนึงเหมือนคล้ายๆถ้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการห่อครั้งแรกของผมนะทุกคนก็ถ้ามันไม่ดีก็ครั้งแรกอ่ะใครจะไปดีทุกอย่างจริงไหม นะอย่างที่บอกนะกินได้กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปนะของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนาะ พอได้เป็นอย่างนี้เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็พยายามจับจีบครับค่อยๆวนมันเข้ามาหากันเรื่อยๆนะครับวนเข้าไป วนเข้าไป มันอาจจะไม่สวยนะมันไม่ใช่มันอาจอะมันไม่สวยแต่มันก็ นะ กินได้แหละนะครับเนี่ยวนเข้าไป วนเข้าไป วนเข้าไปเชื่อว่าเดี๋ยวลูกต่อๆไปมันจะดีขึ้นนะครับลูกนี้อาจจะแบบ ไม่ได้สวยงามเนาะ นี่นะครับก็จะได้เป็นลูกตะแนวอย่างนี้นะครับโอเค นะครับอันนี้เราก็ปั้นได้ซึ้งหนึ่งแล้วนะครับก็ลูกใหญ่เล็กไม่เท่ากันเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะนิ้วคนเรามันยังยาวไม่เท่ากันเลยต่อให้เราจะชั่งน้ำหนักแป้งเท่ากันนะครับแต่ไส้เราก็ตักไม่เท่ากัน เดี๋ยวเรามานึ่งนะครับนึ่งเราก็ใช้เวลา8นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปจับเวลากันฮึบ นะครับตอนนี้ก็ได้เวลา8นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ข้างใน เป็นยังไง หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันสุกหรือไม่สุกนะครับก็นึ่งต่ออีกสักหน่อยก็ได้นะครับ นะแต่ตามสูตรเนี่ยคือเขาบอก8นาทีนะครับ งั้นเรานึ่งต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วเราก็เอากระเทียมที่เราเจียวไว้เนี่ยมาโรยนะครับมันก็จะดู น่ากินมากขึ้นนะครับทุกคน นะครับโรยไปโรยไป ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยนะครับกระเทียมนะ นี่นะครับแต่ดูหน้าของมันเนี่ยบางทีมันยังดูแป้งขุ่นๆเนี่ยเป็นเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราไม่ได้ล้างแป้งออกก่อนนะครับเห็นบางคนเขาก็จะ พรมน้ำก่อนที่จะเอามานึ่งนะครับเพื่อที่ทำให้ หน้าหรือตัวแป้งเนี่ยมันใสขึ้นนะครับนะ ส่วนอันที่แตกนั้นก็ อร่อยเหมือนกันนะครับต่อให้มันแตกก็อร่อยเหมือนกัน นี่จะเป็นหน้าตาของ กุ้ยช่ายของเรานะครับทุกคน โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ขนมกุ้ยช่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำจิ้มก็ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ก็ตักมาเลย1ลูกนะครับ ก็เป็นไซส์กำลังพอดีคำนะครับ น้ำจิ้มที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้ก็ใส่พริกสดเข้าไปเพิ่มเติมแต่ผมไม่กินพริกนะก็ตักมาแค่ตัวน้ำมันนะครับราดลงไปเลย ปึ๊บ โหหน้าตาเป็นไงครับ1คำเต็มๆผมขออนุญาตกินคำนี้แล้วคงพูดไม่ได้แล้วก็ถือว่าเป็นการปิดคลิปไปเลยนะครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนอร่อยแล้วครับ